ขุนพันธ์จอมขมังเวทกับวัตถุมงคลที่มีพุทธคุณคงกระพันแคล้วคลาด ถ้าขึ้นชื่อว่าเสือแล้วต้องมีของขลังหรือว่าวัตถุมงคลคุ้มกายแน่นอน วันนี้ทางรายการเรื่องเล่าตำนานขลัง เรานำเรื่องราวของขลังคู่กายขุนพันธ์ที่มีพุทธคุณปกป้อง และขุนพันธ์ได้ติดตัวอยู่ตลอดเวลา ขุนพันธ์จอมขมังเวทผู้ปราบปรามซุ้มโจรเสือได้อย่างราบคาบโดยขุนพันธ์นั้นมีอายุยืนยาวกว่า103 ปีทั้งยังเป็นผู้แกร่งกล้าและเคร่งครัดในไสยเวทคาถาอาคมมากมายทั้งวิชาคงกระพันชาตรีวิชากำบังกายโหราศาสตร์ตรวจดูฤกษ์ยาม เรียกว่ารอบรู้ทุกสรรพวิชา นอกจากนี้หนึ่งในตำนานที่ถูกพูดถึงอยู่เสมอก็คือเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลของที่ติดตัวของขุนพันธ์เสมือนเป็น rare item ของสายนักสะสมทั้งหลายและเป็นที่หาได้ยากในปัจจุบัน ขุนพันธ์พลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชหรือบุตรพันธรักษ์ท่านเกิดเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2446 และเสียชีวิตลงในวันที่ 5 กรกฎาคม พ.ศ. 2549 ตำนานมือปราบจอมขมังเวทของไทยที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชและเป็นหนึ่งเดียวที่สามารถกำราบชุมโจรทั่วแคว้นแดนสยามจนได้รับฉายาว่าขุนพันดาบแดงตำรวจหนังเหนียวทั้งนี้ว่ากันว่าขุนพันเป็นศิษย์จากสำนักเขาอ้อตักกศิลาแห่งภาคใต้สถานที่อันรวบรวมสรรพวิชาไสยศาสตร์ หลายคนน่าจะรู้จักขุนพันกันบ้างแล้วนะครับและได้เห็นอิทธิฤทธิ์คาถาเวทมนต์และวัตถุมงคลของดีของขุนพันเรียกว่าขุนพันกับการปราบปรามเสือร้ายทั้งหลายเป็นเรื่องราวที่เล่ากันมาอย่างโชคโชนไม่ว่าจะเป็นเสือผ่อน เสือครึ้มเสือฝ้ายเสือสายเสือไหว เสือเอิบเสือปลั่งเสือใบเสือมเหสวนหรือแม้แต่อเวสดอตาเละจอมโจรร้ายแห่งเมืองนราธิวาสต่างถูกปราบปรามด้วยขุนพันทั้งสิ้น เอาเป็นว่าขุนพันต้องมีของดีติดตัวอย่างแน่นอนและการปราบปรามเสือแต่ละครั้งเป็นงานที่อันตรายมากในยุคสมัยนั้นแถมแต่ละชุมโจรต่างก็มีวิชาอาคมด้วยกันทั้งนั้นต่อไปเราจะพาทุกท่านมารู้จักกับเครื่องรางของขลังของขุนพันที่นักเลงพระและนักสะสมพระหลายคนน่าจะตามหากันอยู่บ้าง ของขลังคู่กายขุนพันธ์ที่มีพุทธคุณก็คือ 1. พระปรุหนังอยุธยา พระคู่กายที่ขุนพันธ์ห้อยติดคอไว้เสมอ ว่ากันว่าเป็นพระเครื่ององค์ที่ขุนพันธ์หวงแหนมาก เพราะมีพุทธคุณด้านแคล้วคลาดปลอดภัย คงกระพันชาตรี พระปรุหนังอยุธยา เป็นพระเครื่องเหนือชินที่สร้างในครั้งสมัยอยุธยา มีลักษณะคล้ายแผ่นหนัง ลวดลายฉลุ จึงเรียกว่าพระปรุหนัง 2. หลวงปู่ทวดวัดฉางให้ พระเครื่องสายแคล้วคลาดหนึ่งในวัตถุมงคลที่มีชื่อเสียงในตลาดพระเครื่อง อานุภาพของหลวงปู่ทวดวัดฉางให้โด่งดังมาก ผู้ที่บูชาทั้งหลายมักจะสวดภาวนาก่อนออกเดินทางเสมอ เพื่อป้องกันอันตรายต่างๆ ทั้งนี้รุ่นที่นิยมบูชาคือหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี 2497 และหลวงปู่ทวดรุ่นแรกปี 2502 เป็นต้น 3. พระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทอง พระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทอง หรือพระปิดตามหาอุด นั้นว่ากันว่าเป็นเครื่องรางที่มีพุทธศิลป์และพุทธคุณเป็นเลิศ รวมถึงเป็นหนึ่งในพระเครื่องเบญจภาคียอดขุนพลที่มีการฉลุลายอักขระเพื่อเสริมพุทธาคม ทำให้เป็นพระเครื่องที่มีมูลค่าราคาสูงมาก และพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองของแท้นั้นหาได้ยากแล้วในปัจจุบัน 4. พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่า พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าเป็นเครื่องรางคู่บ้านคู่เมืองพิจิตรและยังเป็นเครื่องรางแห่งนักรบที่มีพุทธคุณเน้นด้านมหาอุด แคล้วคลาด และด้านคงกระพันชาตรีโดยเฉพาะเรื่องลือกันว่าเป็นพระเครื่องที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชติดพระวรกายในขณะที่ออกรบเสมอ จึงได้ชื่อว่าเป็นพระกู้ชาติ 5. ตะกรุดพระครูกาชาดพ่อท่านย่องวัดวังตะวันตก ตะกรุดพระครูกาชาดพ่อท่านย่องวัดวังตะวันตก พระเกจิที่เลื่องชื่อและเป็นพระอาจารย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นเครื่องรางที่มีอิทธิปาฏิหาริย์และมีพุทธคุณรอบด้าน ยากที่จะหาเปรียบ หากพูดถึงพระเครื่องวัตถุมงคลหรือของขลังของขุนพันธ์นั้น แน่นอนว่ามีอยู่มากมาย แต่ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือจตุคามรามเทพ พระเครื่องที่ครั้งหนึ่งโด่งดังอย่างมาก ได้ถือกำเนิดขึ้น และเป็นที่รู้จักขึ้นในครั้งสร้างศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช 12 นักษัตริย์ในปีพ.ศ. 2530 โดยลักษณะของเหรียญจตุคามนั้นมาจากประติมากรรมองค์เทพอันเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของพระบรมธาตุวรวิหาร จึงได้มีการสร้างพระเครื่องขึ้นในครั้งที่ทำพิธีเบิกเนตรศาลหลักเมือง เป็นพระที่ปลุกเสกจากมวลสารมงคลศักดิ์สิทธิ์ที่รู้จักในหมู่นักสะสมจตุคามปี 2530 และพระผงสุริยันจันทรา นอกจากนี้ยังมีพระเครื่องและเครื่องรางของขลังอีกมากมายที่ขุนพันธ์ทำการปลุกเสกได้แก่พระปิดตาพังพระการปี 2532 เป็นวัตถุมงคลที่เลื่องชื่อในพุทธคุณด้านโชคลาภอย่างเช่นพระผงหลวงปู่ทวด หลวงพ่อคล้ายเนื้อโลหะ พระผงจตุคามรามเทพรุ่นบูรณะเจดีย์ราย และพระพุทธสิหิงค์ปี 2517 นักเล่นพระสายเหนียวท่านไหนที่ไม่มีพระเครื่องพุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัยและคงกระพันชาตรีเหล่านี้ไม่ควรพลาดโอกาสในการบูชาเด็ดขาดเพราะเราคัดมาให้แล้วว่าทั้งหมดนี้เป็นของดีของขุนพันธ์ที่มีพุทธคมแกร่งกล้าใครที่ตามหาพระเครื่องวัตถุมงคลของขุนพันธ์หามาบูชากันได้เลยนะครับ พลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชท่านมีนามเดิมว่าบุตรพันธรักษ์เป็นอดีตนายตำรวจชื่อดังของวงการตำรวจไทยซึ่งมีชื่อเสียงเป็นอันมากในการปราบปรามโจรผู้ร้ายในภาคต่างๆของประเทศไทยในภาคกลางก็เช่นเสือหย่องเสือผ่อนเสือครึ้มเสือปรังเสืออ้วนเสือไหวที่พัทลุงเสือกลับและเสือสังหรือเสือพุ่มที่นราธิวาสปราบผู้ร้ายทางการเมืองในพ.ศ. 2481 หัวหน้าโจรชื่ออเวสดอตาเละจนท่านได้ฉายาจากชาวไทยมุสลิมว่าอัศวินพริกขี้หนู และจากผลงานที่ท่านสามารถปราบโจรต่างๆได้หลายรายจึงได้รับฉายาเช่นนายพลตำรวจหนังเหนียวผู้จับเสือมือเปล่านายพลตำรวจหนวดเขี้ยวขุนพันดาบแดงเชื่อกันว่าเป็นดาบที่ตกทอดมาจากพระยาพิชัยดาบหักฝักดาบมีถุงผ้าสีแดงห่อหุ้มตัวดาบมีความคมกล้า พลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชท่านเกิดเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2447 ที่บ้านไอเขียวหมู่ที่ 5 ตำบลดอนตะโกอำเภอท่าสลาจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านเป็นบุตรชายของนายอ้วนนางทองจันทร์พันธรักษ์เริ่มเข้าเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่โรงเรียนวัดสวนป่านอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช เนื่องจากท่านมีความรู้ในวิชาเลขและหนังสืออยู่แล้วก่อนที่จะเข้าโรงเรียน ดังนั้นเมื่อเข้าเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้ 1 วันทางโรงเรียนก็เลื่อนชั้นให้ท่านอยู่ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 2และวันรุ่งขึ้นก็เลื่อนขั้นให้เรียบร้อยเป็นชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เป็นอันว่าท่านเข้าโรงเรียนได้เพียง 3 วันได้เลื่อนขั้นถึง 2 ครั้ง เมื่อครั้งเรียนประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านสวนป่าน มีพระภิกษุอินรัตนวิจิตรเป็นครูผู้สอน เรียนอยู่ประมาณ2 เดือน โรงเรียนนั้นก็ถูกยุบ ท่านจึงเข้าเรียนในชั้นเดิมที่โรงเรียนวัดพระนคร ที่ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช มีครูเพิ่มณนคร เป็นครูประจำชั้น เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งเป็นชั้นสูงสุดของโรงเรียนในปีพ.ศ. 2456 ได้เข้าเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ที่โรงเรียนวัดท่าโพวรวิหาร หรือเบญจมราชูทิศนครศรีธรรมราชในปัจจุบัน พอเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ได้ไม่กี่เดือน ก็ต้องออกจากโรงเรียน เพราะป่วยเป็นโรคคุดทราชต้องพักรักษาตัวปีกว่า เมื่อหายจึงคิดจะกลับมาศึกษาต่อที่โรงเรียนเดิม แต่ปรากฏว่าเพื่อนๆที่เคยเรียนด้วยกัน เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 แล้ว จึงเปลี่ยนใจเดินทางเข้าไปศึกษาที่กรุงเทพในปีพ.ศ. 2456 โดยไปอยู่กับพระประหลัดพลับบุญยเกียรติ ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าที่วัดส้มเกลี้ยง หรือวัดราชผาติการาม ได้เรียนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมเบญจมบ่อพิษในปัจจุบัน เข้าเรียนพ.ศ. 2461 ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ขณะเรียนที่โรงเรียนนี้ท่านได้เรียนวิชามวย ยูโด และยิมนาสติก จากครูหลายคนเช่น ครูย้อย จนท่านมีความชำนาญในเชิงมวย ท่านสอบไล่ได้ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 8 ในปีพ.ศ. 2467 ต่อมาในปีพ.ศ. 2468 จึงได้เข้าเรียนต่อที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจห้วยจระเข้จังหวัดนครปฐม ขณะที่เรียนได้เป็นครูมวยไทยด้วย เรียนอยู่ 5 ปี สำเร็จหลักสูตรในปีพ.ศ. 2472 วันที่ 24 กันยายน พ.ศ. 2485 ได้รับพระบรมราชานุญาตให้ใช้ราชทินานามเป็นชื่อสกุลพลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชได้ถึงแก่อนิจกรรมโดยโรคชราในวันที่ 5 กรกฎาคม พ.ศ. 2549 เวลา 5 ทุ่ม 27 นาทีที่บ้านเลขที่ 764/5 ซอยราชเดช ถนนราชดำเนิน ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช อายุท่านได้ 102 ปี นี่คือเรื่องราวของขุนพันธรักษ์ราชเดช มือปราบที่ปราบเสือร้ายนับไม่ถ้วน ต้องสยบกับความสามารถและอาคมอันเข้มขลังของท่าน เป็นอย่างไรกันบ้างครับ คลิปนี้มีประโยชน์กับท่านหรือไม่ ถ้ามีประโยชน์หรือท่านชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ได้มีกำลังใจได้สร้างคลิปใหม่ๆให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ